สวัสดีครับ วันนี้จะพามารีวิว Toyota Altis โฉมหน้าแบนนะครับ นี่ครับผมเป็นสีขาวมุกครับ สีสวยๆเงาๆครับผม นี่ครับ พาดูรอบๆคันกันครับ คันนี้เป็นดิสเบรก4ล้อนะครับคันนี้ดิสเบรก หน้าดิสครับผม มาดูนี่ครับ ข้างหลังก็ดิส เบรก4ล้อ ภาษี64ครับ7 ธันวา 64นี่ครับผม สภาพเป็นเดิมๆอะไรเดิมๆครับ ไม่มีการเอายี่ห้ออื่นมาใส่ ดูรอบๆคันครับผม ทำสีเก็บรอยเรียบร้อยครับ เดี๋ยวตอนท้ายคลิปจะชมเครื่องกันครับ ฟังเสียงเครื่อง แผงประตู เป็นหน้าต่างไฟฟ้า4บาน กระจกไฟฟ้า ไฟฟ้าทั้งคันครับ คันนี้พวงมาลัยไฟฟ้า คันเร่งไฟฟ้าครับ มันเป็นเบาะกำมะหยี่เดิมจากโรงงานครับ เบาะไม่ขาดไม่ชำรุด เพราะว่าตอนใช้นี่เขาเป็นหุ้มหนัง พอแกะหนังออกข้างในก็ยังเดิมๆสวยๆ เบาะหลัง เดี๋ยวให้ดูกระโปรงหลังครับ ข้างหลังกว้างครับ เล่มเอกสารครบโอนนะครับคันนี้ ไม่ต้องรอเล่มเล่มได้เลย ชุดโอนพร้อม เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องกันเลยดีกว่าครับ ครับผม ครับใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ครับเบอร์ 06 555 179 04 ครับ